Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy niggas so bad, my spotlight.
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องบ้านทีวีและเกมที่คุณกำลังจะรับชมในวันนี้ก็คือ Minecraft เหมือนเดิม EP 2 เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าคลิป Minecraft มันพัง ผมเล่นไปแล้วเพราะผมจะอัดคลิปมันพังแล้วก็กู้คืนไม่ได้ คลิปหาย ก็คือจบ ก็ตอนนั้นก็จะขุดกระจกไปทำน้ำผึ้ง เอ้ยไม่ใช่ขุดกระจกขุดทรายไปเผาทำกระจกแล้วก็ทำน้ำผึ้งนะ แบบนั้นแหละ แล้วพออัปโหลดเสร็จคลิปมันก็พัง อยู่ดีๆมันก็พัง อยู่ดีๆมันก็หาย วันนี้ผมก็อยู่ที่สงขลานะไม่ได้อยู่ที่บ้านเหมือนเดิม เสียงมันก็จะก้องๆหน่อย แป๊บหนึ่งนะ เป็นอีหยังอีกแล้ว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว วานาดา ทำไปทำมาพรุ่งนี้อาจจะมีคลิปคอลดีก็ได้นะ เฮ้ย โอเคเข้าใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรนะ มันอาจจะเข้าช้านิดหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้าน พักของนาดิสุกา ก็จะขี้เกียจหน่อยนะ นี่ก็ตี 5แล้วนะ ไม่ใช่ตอนเช้าปกตินะ จะทำไงได้ ก็เพิ่งมาถึง ไม่ใช่เพิ่งมาถึงอะมาถึงได้สักพักแล้ว ขออภัยด้วยครับ ไม่ครับ EP 2 ก็ไม่รู้ใครจะดูกันไหมนะ ก็อย่าลืมนะครับร้อยซับผมก็แจกบัตรทูนะ นี่ไงตอนนี้ก็เหลืออยู่แบบเดียวแล้วนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่ไปขุดทรายแล้วคลิปมันหายอะก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไปขุดหินขุดทรายอะไรพวกนี้ ขุดเหล็กด้วยขุดเหล็กด้วย อย่าลืมนะครับซีรีส์ผจญภัยไม่สร้างบ้าน ผมจะเป็นคนไม่ชอบสร้างบ้าน เฮ้ยโอเคนอนก่อน ตัวอะไรเย็นอ๋อซอมบี้ อ่าฮะได้กระจกมาแล้ว นี่ไงน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งพอดีเลย แล้วก็คราฟนะครับครับแก้ว ใน นี่ไงแก้ว แก้วทุยไม่ใช่แก้วแก้ว เกี่ยวอะไรล่ะ <laughs> ขออภัยด้วย วันนี้เราจะมาครับเกี่ยวกันนะครับ เป็นศัพท์ใหม่ที่ผมคิดขึ้นเองครับ อุ้ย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 เติ้นเติ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย หายัง อย่าเพิ่งได้ โอเค เกือบแตกนะครับ โอ้โหผึ้งตีแรงจัด ก็มันเป็นผึ้งนี่นะ แค่ไปเอาน้ำผึ้งทำไมนายต้องตีเราขนาดนี้ด้วย เราไม่เข้าใจเลยนายผึ้ง เราต้องพูดแบบเสียงน่ารักน่ารักนะถึงจะไม่น่ารักก็เถอะ คลิปพัง พร้อมกับอีเตอร์ที่ อุ้ย หัวใกล้จะหลุด เอาหายเอานี่ไงเตา เอ้ยไม่ใช่เตาอบเตาครับ โอเค แล้วก็เก็บถ่านไปก่อน เอ้าพังพอดี เมื่อไหร่จะครบ100 sub อ่ะจะได้แจกสักที200 sub ก็แจกอีกนะครับ150เหมือนเดิม ก็แจกทุก100 sub ทุกๆการถึง100 sub นะครับก็จะแจก แต่นี้มัน80อยู่อีก แต่ต้องหาวัวเพื่อแก้พิษผึ้ง ปัญหาคือไม่มีหัวแถวๆนี้ เฮ้ยแถวๆนี้มันจะมีวัวไหมเว้ย อันนี้มี ถังก็มี พอครับไว้ในคลิปที่สูญหายนั่นแหละ เสียงเยียงวะ อย่าบอกนะว่าผึ้งต่อย ผึ้งไม่น่าต่อยนะ พูดต่ำมันก็ตะกับบัทุยพูดอะไรวะ เฮ้ยวัวอยู่ไหนวัวอยู่ไหน ไม่เป็นไรครับ มันต่อยไม่ถึงแต่หรอก นะครับ โอเค เอาไม่ออกมาเสย มันน่าจะโง่เอ้ยนั่นไงวัวใช่บอกเฮ้ยวัวซูซูทุย วัวเอ้ย วัวเอ้ยวัวพูดไม่ชัดเอ้ยพูดไม่ชัด เอาวัวมา เอามิ้วมาโอเค แล้วก็ฆ่าวัวทิ้ง แล้วก็ ปลูกดอกไม้ไว้ข้างทาง ตั้งเตาอบเฮ้ยเตาแก๊สถูกแล้วเอ้ยเตาแก๊สอะไรเว้ยโอเคตั้งเนื้อวัว เอาเนื้อโอเค ต่อไป ดำมันดำมันดำมันมานะ นี่หวัดดี น้องวัว เราคงต้องไปหาเรื่องกับรังผึ้ง อีกแล้วนะโอ้โหแป๊บหนึ่ง6 นาที ฉันยังค้า ไหนโต๊ะครับนี่ไงโต๊ะครับ เอาโต๊ะครับมาแล้วก็ ให้เขาสวัสดีครับนะครับเพราะเขาเป็นโต๊ะครับ ไม่ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่เสียงดุดนะ โต๊ะครับคือโต๊ะที่ใส่รองเท้าไม่ค่อยจุนะโต๊ะครับ ให้ทายว่าท่านผู้ชมกำลังนั่งขำอยู่หน้าคอมตอนนี้ครับ เฮ้ยวัวน้องวัว วัดดีครับน้องวัวเดี๋ยวผมมาฆ่าน้องนะครับ แต่ผมขอไปเอารังผึ้งก่อน มันมีผึ้งโอ้โหผึ้งเต็มเลย เอา ผึ้งไม่ตีเสย แปลกๆวันนี้น้องผึ้ง แต่ถ้าผึ้งไม่ตีก็ดี ได้มาหนึ่งวัวเอ้ย เนื้อวัวได้มาหนึ่งอัน ได้มาหนึ่งวัวอะไรเหรอ สวัสดีมาสนใจตายไหมโอเคสนใจ มามันบอกเมื่อกี้แล้วว่ามันสนใจ โอ้โห เสียงม้าหรือว่าเสียงกรีดวะนะ เอาเฮ้ย ไหนว่าไอ้วัว ไอ้วัวอยู่ไหนไอ้วัว เอ้าไอ้วัวหาย เฮ้ยไอ้วัวอยู่ไหนอะไอ้วัวไอ้วัวอยู่ไหนไอ้วัว เฮ้ยนั่นไงไอ้วัวโอ้โหอยู่ใต้รังผึ้ง เราก็ต้องตีอย่าง ระมัดระวัง สวัสดีครับน้องวัวเอ๋ย จงตาย เอาแดกหนึ่ง ไม่ให้อะไรด้วยแต่เปล่า แต่ฟรีแต่เปล่า ถ้าเราเหนื่อยล้าให้เดินเข้าป่า ถ้าเราเหนื่อยล้า ให้เดินลงป่า โอเคปักทัดไปนะ ตัวอะไร แม่มุมถ้ำอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัว ขอโทษ ว้าว ว้าวว้าว ขุดถ่านให้หมด เฮ้ยเหล็กบอดี้ใช่ไหมไม่ใช่เหล็ก แร่อะไรก็ไม่รู้
พี่ฟ้า
แป๊บนึงนะครับผมขอคุยกับน้องก่อน
ไม่ได้ไหม
อะไรแม่
นอนอยู่
นอนรับ โอเคครับกลับมาต่อ ขุด ขุด และก็ไม่มีให้ขุด ใช่ป่ะ โอเคไม่มีให้ขุดจริงด้วย แล้วก็ลงลงไปแล้วก็ ปักเทส เฮ้ยเหล็กเฮ้ยไม่ใช่เหล็กเหล็ก โอ้โห สวรรค์ของนักลักเล่ ที่จริงผมจะมีอยู่2เซิร์ฟแต่ถามว่า อีกเซิร์ฟหนึ่งหายไปไหน <laughs> ผมตายครับ ตายโดยการโดน creeper ระเบิด เป็นการตายอย่างมีเกียรติ ไม่ใช่มีเกียรตินะเป็นการตายอย่างมีเกียรติ โดน ไม่ใช่โดน creeper ระเบิดตายหรอกโดนลูกซอมบี้ติดไฟตีตาย เป็นการตายอย่างมีเกียรติ ครบร้อยซับ มัน ยังไงวะ ทำซับซ้อน เฮ้ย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  เฮ้ย ขึ้นมาสู่โลกภายนอก ที่ไม่มีอะไร เฮ้ยน้องแกะ น้องแกะเอา สงสัยมันน่าจะบาดเจ็บ ปกติตีทีเดียวไม่ตายนะ ไอ้แกะไข่หมานี่ ไอ้หมูนี่ก็ด้วย เฮ้ วันวันกินแต่ขี้ มีเหล็กเท่าไหร่สองก้อน ครับขี้ได้กระบุญแล้ว โอเค ตั้งเหล็ก เราก็จะทำเหล็กเผานะครับ13 นาทีแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ลงสวน เอ้ย ลงเหมือง เอาเป็นว่าขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปอาจจะสั้นไปนิดหนึ่งไม่แน่มากเลย แต่พรุ่งนี้มีคอฟหรือไม่ก็มาครับนี่ ตามที่ท่านผู้ชมจะ request สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ